ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มาพี่น้องมา มื้อนี้ครับ สังกะลีมาเล่นนำ ได้เป็นเมนูซอยจุพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ แกงหมากพริกลูกโดด อันนี้ 30 กีบครับ โอ้ย สังกะลีคือได้ตับหลายเลยครับ ป๊าด จุตับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แซ่บๆ บานๆ เนาะ มาพ้อกันแต่ละเทื่อครับ หาแต่แนวแซ่บๆ อันนี้เป็นแจ่วขี้เพียพี่น้อง แจ่วเพีย แจ่วบีสดขมๆ ครับ แบบตอนลูกเต้าก็มีเลย สังกะลี เบิ่ง ขอดำเห็ดลูกเต้าครับ
อุ้ย
ไป หัวลายใหญ่ห้างครับ แกมผักมะเขือแน่ ผักกาดขาวแน่ พริกลูกโดด เอ้า เอาคำใหญ่ๆ ให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ แซ่บๆ
ตอนแซ่บๆ เนาะ
เข้ามา เอา ใส่เลยครับ เอาทางเหนือก่อนครับ ซูชิครับเพิ่นว่า ปาด
เอาตับเด้อ โอ้ย
นี่ ลูกเต้าใส่พร้อม คำใหญ่ๆ โอะๆ เลยครับ เบิ่ง เต็มบ่วงอะยะ ผักหมากตูมครับ มากินกับลาบ ป๊าด
เต้าครับ โซ้ยพี่น้อง
แบบตอนลูกเต้า มึง 30 กีบมานำ ดึงเอาเด้อบ่าวเด้อ อันนี้บ่ได้ซอยครับ ตับใส่ เนื้อใส่ครับ สู่อย่างสู่แนว แซ่บๆ ยามมื้อเที่ยงครับ โอ้ย พันลุมปุ่มเลย
โอ้ แจ่วขมอำลำเนาะ
แบบว่า มันเป็นเนื้องัวน้อยครับ มันละหอม เนื้อบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่างัวกีครับ
นุ่มเนาะ
เนื้อพลอยๆ ข้าวกินได้ ข้างในแมงวันกินเบิดปลา ดูสิ คำใหญ่ๆ ครับ
โอ้
ซ้อนด้วยกันเลยครับ ทั้งตับทั้งซี้น บรรยากาศดีแฮงมื้อนี้ กินเผื่อครับ
โอ้ แซ่บ
คิดเบิ่งว่ามันหอมจั่งใดพี่น้อง มานั่งคราวเดียว ฝูงบินต่ำครับ ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อน ยามนี้อยากหลาย ทางกลางนี่สิเป็นตอนลูกเต๋าครับ ลูกเต๋านี่คือ ข้างนี้สี่ ข้างนี้สี่ครับ 4 คูณ 4 ครับ สังกะรีย่านแต่เหนียวครับ ตับลงไป ลูกโดดหน่วยน้อยๆ หนึ่งก็เผ็ดๆ พี่น้องเอ้ย กินเบิ่ง หอมครับ ผักใบบักตูม มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ คักแต่ตอน 4 คูณ 4 เนาะ
นุ่ม
เฮ้ย ตับหวานๆ ตอนใหญ่ๆ พอดีโป๊ะคำเข้า จุแจ่วอย่างดีครับเบิ่ง
แต่ละตอนเนาะ ใหญ่สะใจดิ
คำบ่ดำซอยบ่ต้องห่วงครับ
แซ่บ ทั้งใหญ่ทั้งแซ่บ
กินหลายๆ ครับ ใหญ่ไว
<laughs> บ่ได้ทานกันถึงเลยเนาะ
มันเป็นปีแล้วครับ เฮิงมาหนึ่งเบิ่ง บางๆ ครับ เมนูคนอีสานบ้านเฮาครับก้อยแจ่วกินเลยเพิ่นว่า
อืม
มึง หวานใส่ขม อะไรก็อำลำ นี่ครับ 4x4 คักแห้งอันนี้ แปลว่าเนื้อพลอยเนาะ
แม่น
หัวกี่ พลอยแล้วก็หอมครับ
แจ่วก็คักขม
มันขมเค็มมีเบิด เอาเด้อตับผู้มัก
ครับ
จุใส่น้ำกันกับซีนโลดเฮา
บ่มีแต่อัน คาแทหน้าซอยใส่เนาะ
อยากได้คาแทนา
แม่น
บ่บอก มาเถอะนาบอกเด้ออยากได้คาแทนา มันจวดน้ำเจียวกับพ่อแห้งนะครับก็เลยบ่ได้พากันการลูกโดด ป๊อด นี่
คักเนาะ
เต็มบวงอันเนี้ย เอามันอิ่ม30 กีบเรือพาคิริว เอาง่ายๆพี่น้อง อัน <coughs> เมนูเนื้อ หรือว่าเมนูจุนี่ครับเวลากินนี่อิ่มอิ่มเหิง แม่นบ่
แม่น
ซูชิ ตับพัน ตับมัน เบิดเฮา สอนซองบ่ ช้อนสอง เอา จุใจไปเลยครับ หนึ่งเฮิงพอเทื่อหนึ่ง เมนูซอยจุ เป็นเมนูกินดิบ ผู้เพิ่นบ่กินครับ ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อน แต่ข้าว่าผู้กิน มา ตับหวานครับ
โอ้ย เผ็ดจนไห้
ขนาดบ่ได้ใส่ลูกโดด สิบอกครับ บักพริกคั่วใหม่ บักพริกคั่วเอง มันละเผ็ด เด้อ จ่งให้บ่าวสังกะลี ตับครับ กินเพื่อพี่เพื่อน้องเฮา กระโตกปีนกะไคดอก อิ่มแล้ว ก็เสียดายไปเลยเนาะ ทางนี้อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่ให้สังกะลีอยากไห้เด้อพี่น้อง น้ำเดา ของแถมมันตอนใหญ่ๆ ครับ เบิดบ่บ่าวสังกะลี
ยังอยู่ครับ
เนี่ย เอาผู้ละตอน ของแท้แน่นอนครับ จุตับ
ซูชิ
นั่นแล้ว ปิดนะครับ ติบข้าวบาดนี้เฮา
ครับผม
เอา คำสุดท้ายครับ เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ ให้พ่อดำกับบ่าวสังกะลีเฮิงๆ จั่งมาพ้อกันเทื่อนึงครับ พ้อกันยามใดต้องจัดครับ เมนูซอยจุ๊ครับ บรรยากาศยามเที่ยงเนี่ยพี่น้อง แต่ว่ามันคล้ายๆ ฝนสิตกเนาะ บรรยากาศคือช่วงนี้ก็คือตกกล้าครับ ตกกล้า เตรียมสิลงไฮ่ลงนาแล้วครับ เอา พี่น้องท่านใดอยากกะจัดเลยครับ บักพริกข้าวคั่วหัวหอม แจ่วบีขมๆ ใส่ครับ บักพริกน้ำปลา ขาดบ่ได้แม่นชูรสครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ฝากพี่ตอนน้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้ครับ ผู้ใดบ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนครับ บ่มีการดราม่ากันเนาะ แต่ว่าทางนี้แซ่บแม่นบ่แซ่บจนน้ำตาแตกเลยครับ
แซ่บ
เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ